สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้คุณมีนจะพาหนูไปลอกงานสองหน้านะคะลูกในการบ้านเล่มสีเหลืองนะคะอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ให้หนูเปิดมาหน้านี้เลยนะลูกต่อจากหน้าเมื่อวานนะคะ จุดบรรทัดแรกนะคะลูกให้หนูเขียนวันที่ วอไม่หันอากาศนอวัน อไม่หันอากาศงออัง คออารอคาน ทออีทีไม้เอกที่ วันอังคารที่ สิบห้า มออีมี นออานา คอมอคม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดบรรทัดที่สองให้หนูเขียนโจทย์นะคะ A ขออียอนอเขียน A ปอไม้ไต่คูนอเป็น ตอไม่หันอากาศวอตัว หอนอไม่หันอากาศงอหนัง สออืออสือ เขียนเป็นตัวหนังสือ ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งให้หนูเขียนเลขแปดสิบเจ็ดนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ สิบหก เท่ากับ เท่ากับให้ตรงนะลูก และเลขหนูจะต้องเขียนให้ชิดเส้นเลยนะคะ ต่อไปข้อสาม ยี่สิบเก้า เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อสี่ ห้าสิบสี่ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อห้า สี่สิบ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อย่าลืมนะคะลูก เครื่องหมายเท่ากับหนูจะต้องเขียนให้ตรงกันนะคะ ต่อไปข้อหกลูก เก้าสิบเอ็ด ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ยี่สิบห้าไทยนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ ข้อแปด สามสิบแปดไทย เท่ากับ ข้อเก้า สามร้อยห้า เท่ากับ ข้อสิบ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เท่ากับ และข้อสิบเอ็ดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เสร็จแล้วนะคะลูก งานหน้าแรกต่อไปเราจะไปลอกงานหน้าที่สองกันเลยนะคะ หน้าที่สองนะคะลูก จุดบรรทัดแรกให้หนูเขียนโจทย์ จองอจง หออาหา คออำคำ ตออบอตอบ จงหาคำตอบนะคะ จุดแรกให้หนูเขียนข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ ข้อสิบเอ็ด และข้อสิบสองนะคะ มีทั้งหมดสิบสองข้อนะคะลูก ข้อที่หนึ่งให้หนูเขียนสี่บวกแปดตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ หนูจะต้องเว้นด้วยนะคะลูก ระหว่างเครื่องหมายบวกกับตัวเลขหนูจะต้องเว้นด้วยนะคะ อย่าเขียนติดกันจนเกินไปนะลูก และเครื่องหมายบวกหนูไม่ต้องเขียนใหญ่มากนะคะ เขียนให้เล็กๆพอดีพอดีนะคะลูก ต่อไปข้อสอง ห้าบวกห้า หนูดูนะ เครื่องหมายบวกกับตัวเลขมันจะต้องตรงกับด้านบนใช่ไหมคะ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อสาม สองบวกหกนะคะ เท่ากับ ข้อสี่ลูก สิบเจ็ดบวกแปด สิบเจ็ดบวกแปด ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ข้อห้า สามบวกสี่สิบสอง เท่ากับ ข้อหก ห้าสิบบวกสิบห้า เท่ากับ ข้อเจ็ดนะคะ เก้าลบเจ็ด อ่ะ ลบแล้วนะคะลูก เท่ากับ เท่ากับเห็นไหมลูกจะต้องตรงกันนะคะ ต่อไปข้อแปด แปดลบห้า เท่ากับ ต่อไปข้อเก้านะคะ สี่ลบสี่ เท่ากับ ต่อไปข้อสิบ สิบเก้าลบเก้า เท่ากับ ต่อไปข้อสิบเอ็ดค่ะ สิบหกลบเจ็ด ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็ข้อสิบสอง สามสิบเจ็ดลบสามสิบสอง ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆลอกงานทั้งหมดสองหน้า อย่าลืมเรื่องลายมือนะคะ หนูต้องเขียนให้สวยๆนะคะลูก แล้วเวลาเขียนนะคะ หนูจะต้องเขียนให้ถึงเส้นบรรทัด เส้นบนและเส้นล่างนะคะ เขียนให้ถึงเส้น แล้วก็อย่าเลยเส้นออกมานะคะ ลูก เขียนให้สวยๆนะคะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันในเฉลยนะคะ